กูต้องเหมือนแบบนี้เอาไอ้ลอกพัง
โอ้
โอ้เห็นคนแล้วไปเลย
ไปก่อนดีอย่ารีบไปไหน
โก้ข้ามไปเลยปลาข้างนี้แล้ว
ผมจะถ่ายคลิปอยู่หนู
อ๋อ
เอาครับ
ลุ้นนะครับมันจะขาดไม่ขาด
จะขาดไหมครับจะขาดไหมครับ โอ้
บังอย่าช่วย วางไว้วางไว้ เดี๋ยวเอาขึ้นยังไงเอา
ดูสิครับ โอ้
ถ่ายรูปเลยครับ
โอ้ไม่ยอมเข้าเลย
แต่ตีอย่างนี้ไม่หลุด
โห
มันไม่ได้หมดเนี่ย
โอ้ยเห็นหัวหรือยัง
โอ้โห
เฮ้ย
ไปเลย
ขาดแล้วครับขาดแน่นี่
บังตักกันได้บัง
ยอมยังไอ้นุ๊กไปเลยนุ๊ก
นี่วาง
ลำบาก หัวปลายนู้นเอ้า
กูจะหมดแล้ว
อ๋อครับ
เอาไว้ดีนะ โอ้ยทิ้งไก่
อุ้ย
เฮ้ยปล่อยมันไม่ก่อนปล่อยมันไม่ก่อน
ให้มันลอยยอมเลย
ยอมยัง
เว้ยกันแค่นี้
ยัง
ใช่ครับ
เอ็นจะขาดหรือเปล่าครับติดตามชมนะครับ
เนี่ยมันหามาแล้ว
ตัวใหญ่จริง
<laughs>
เรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ลอกเขาพังด้วย ลอกหมุนไม่เข้าเลย
ต้องมันจะเงี้ยว
อ๋อข้อหมุนไม่น่ารอดมัน
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยไม่ยอมเลยเว้ย
โอ้ละเป็นเรื่องละ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขาด
กูไม่ต้องไปบึงตำราหรอกอย่างเงี้ย
นะ
มึงคุยแต่เงี้ย คุยไปน้อยเลย
คุยแล้วต้องเอียงหัวเราะเลย
<laughs> เอาได้ยังครับเนี่ย
ยังครับปลามันไม่ยอมครับ
ไอ้ต้องตักให้กูดิ
3 นาทีแล้วนะครับผมเมื่อยแขนแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์กูก็มองเอ็นกูไปดิอ๋อจีน
เฮ้ย
มึงยอมกูได้แล้ว
เอ้ยทิ้งลอกมา
กูยังไม่ได้เหวี่ยงไงเนี่ยกูมาวันเนี้ย กู พันเบ็ดมั่ง กูเบ็ดตัดปลา ไอ้บ้างเนี้ยกูมาวันเนี้ย กูไม่ได้ไปตก เนี่ยกูรอตักปลากัน5 นาทีเนี่ย ไม่ตกเลย
เล่นงานจ่ายครับ โอ้โหเอาหน้าดูเลย
ดูแต่ละคนนะครับ
กู ไม่ยอมเลยเว้ย
เฮ้ยนานแล้วนะ
พังแน่
เอาสักทีดิ
พังกันไม่พังหรอกกลัวมันขาด
นี่เขายกเลิกกันแล้วกลัวอะไรล่ะ
ไม่มียกเลิกครับ
ยกเลิกกันแล้วนะ
เอาตังค์ให้ได้เลย
ต้องเบ็ดมั้ย
ใครเอาปลาบึกขึ้นตัวสุดท้ายชนะเหมือนที่แข่งอ่ะ
ทุย
เก็บหมายังไงของมึงอ่ะ
เกิดแล้ว
เอาได้ยังครับเนี่ย โอ้โหครับดูแต่ละคนครับ
น้องน้องมาที่ก่อนมั้ย
เออ
อ้าวบักเอาเลย
เนี่ยกูมาวันนี้กูโอ้โห ของจริงเลยกูเนี่ย
เอาครับ
แก
มาใจมามัน จะยอมแล้ว
จะยอมอีกแล้ว
ลอยลอยอัดเลยเข้า
โอ้โห
อุ้ย
ไม่เท่าไรไม่เท่าไรไม่เท่าไร
โอ้ยยกไหวอะเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ดูเทียบกันดิ
โอ้โห้
โอ ยถ่ายรูปเลย เดี๋ยวตั้งตัวปลาขึ้นอ่ะ
ฮะ
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โห โอ้
ชิมนะ
ยกวางกี่โล
โห
ไม่รู้ดิ กว่า30 ตรง
อุ้ยอุ้ย เตะคันแดงเลย
ไม่เยี่ยมมาตรฐานกระตึงเลย
ไม่รู้อ่ะกูว่าต้องลองมือยกดูอ่ะ
ลองยก 30ไหมมา
โอ้โห กิโลครับเนี่ย
30เลย
เฮ้ย ไอ้นี่มันก็ไม่เข้าปาก
อย่าเดี๋ยวมือแหก
วุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับ
โอ้แม่ง
เอาของบ้านก่อนทีละตัว
ครีมมาครีมมา
โอ้โหมันจะไปหลุดที่อะไรมันแดกข้างบน ตั้งจับตั้งนะ
โอ้
เนี่ยถ่ายรูป จอถ่ายรูปไหม ไม่มีการสนใจเลย
โอ้
กูเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยปลาบึกตัวใหญ่ขนาดนี้
อย่าแวบเลยตบเร่งเทก
คุณเอาเขาด้วยคุณสลิน
พี่อำลองยกเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ลอง
เยกดิยกดิเพื่อนยกดิ
จับไว้ดิเดี๋ยวโดนน้ำ
เออ
ใครรับแขกอยู่กับน้ำ
อุ้ยอุ้ย จะตีตกน้ำ
โอ้โห
เนี่ยมึงกลับบ้านก็ขนาดนี้แล้วมั้ง
โอ้ ย
โอ้โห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 ไปเถอะปล่อยปล่อยไปปล่อยไป โอ้โหดูแต่ละองค์